หวานฉ่ำนะครับต้อนรับวาเลนไทน์คู่รักคนบันเทิงก็มาอวดความหวานในโซเชียลงานนี้มาดูกันดีกว่ามีคู่ไหนจะหวานฉ่ำขนาดไหนครับ มาเริ่มต้นคู่แรกนะครับหมากปริญแล้วก็คิมเบอรี่นะครับก็ได้มาควงคู่ดินเนอร์หรูพร้อมดอกไม้ช่อโตโพสต์ลงอินสตาแกรมแบบหวานฉ่ำครับ คู่รัก เอ็น วาย ก็หวานไม่แพ้กันณเดชน์ญาญ่าสาวยาญ่าก็ได้โพสต์ภาพคู่กับช่อดอกทิวลิปกับข้อความ Early Surprise พร้อมกับแท็กขอบคุณณเดชน์อีกด้วย มาต่อกันที่คู่นี้นะครับมีคนแชร์กันเยอะมากใหม่ดาวิกาแล้วก็เต๋อ ฉันทวิชช์นะครับก็ได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานต้อนรับวาเลนไทน์เรียกว่าหวานจนแฟนๆแห่แซวว่าหวานขนาดนี้เมื่อไหร่จะแต่งดีล่ะ ด้านคู่ของมาริโอนะครับแล้วก็จันจิแม้ว่าจะไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆสักเท่าไหร่แต่ว่าวาเลนไทน์ก็ไม่พลาดครับมาริโอก็ได้โพสต์ภาพจันจิพร้อมดอกไม้ช่อโตแบบนี้ครับ มาคู่ของฮั่นแล้วก็จียอนเรียกว่าฝ่ายชายทุ่มมากนะฮะเซอร์ไพรส์บอกรักจียอนขึ้นจอใหญ่หน้าห้างดังเขียนข้อความสุดหวานบอกว่า thank you for being the reason I smile you are my happiness หรือแปลเป็นไทยนะก็บอกขอบคุณที่เธอเนี่ยเป็นเหตุผลทำให้ผมเนี่ยยิ้มได้และคุณคือความสุขของผมนั่นเองมาที่แตงโมนิดาครับแล้วก็แฟนหนุ่มก็ได้โพสต์ภาพกับหวานใจได้ไว้ซีนสุดโรแมนติกที่มีดอกกุหลาบคั่นกลางระหว่างใบหน้าของทั้งคู่ระบุข้อความว่า Happy Valentine's Day นะคะที่รัก Valentine's ปีที่สองแล้วเราผ่านกันมาได้ดีมากๆเลย มาที่คุณแม่ซุปตาชมพู่ อารยาครับก็หวานไม่แผ่วนะฮะได้โพสต์ภาพคุณน็อตเนี่ยได้โพสต์ภาพคุณชมพู่หอบดอกไม้ช่อโตพร้อมเขียนแคปชั่นว่า My Valentine อีกหนึ่งคู่รักนี่จัดเต็มเจนี่รัชนกแล้วก็ยิวครับได้แปลงโฉมเป็นกามเทพจัดเต็มไหมสุดยอดอลังการมาก เจนี่ครับได้โพสต์ภาพเขียนแคปชั่นนะฮะบอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้โชคดีที่มีคุณ Happy Valentine's Day นะคะ ด้านของคู่รักนี่คู่นี้อลังการมากเลยดอกไม้ ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยฉลองวาเลนไทน์กับลูกน้อยอ่าลูกน้อยนะฮะน้องเวทมนต์ก็ดินเนอร์ที่โรงแรมสุดหรูซึ่งมีมีมีดอกไม้ช่อโตมาฝากกันด้วย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ